หนึ่งสองสามอุ๊บอับ
คุณนะเอาพี่น้องจ้า อือหือ เดี๋ยวกี่ลังมาบัดเดี๋ยวเด้อ อ๋อนั่นแหละ นั่นแหละอุปกรณ์ใส่บักนุ๊กกันเนี่ย
โอ้มันบ่ทัน เดี๋ยว
คุณน่ะนี่จ้ะลังเล็กจ้ะพี่น้อง
พอกันพอกัน
ลังเล็กลังเล็กคุณน่ะ คนกองอีเล่คุณ
โอ้ดูก่อนค่ะสาลุงดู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 
ว้าว จัดการเลยสับปุ้ย
ไอ้นี่
คุณน่ะเห็นแล้ว
ที่นี่แม่ไอ้ทั้งหมดน่ะสี่พันเลยค่ะ
อ่ะสับปุ้ย เนี่ย เออได้ลายอยู่เด้
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าไทย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องพากันมาทำงานเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเนี่ย งานเด้อจ้าพี่น้องก็เลยเห็นหางมดแดง บ่ได้เอาอุปกรณ์มาปานใดเนาะสาปุ้ยมีแต่ใส่กระสอบแม่นบ่แล้วก็แป้งแค่พก
บอจ้ะ ใส่กระสอบจ้ะใส่กระสอบเหมือนเดิม
อันนั้นมา
จ้าค่อยเทใส่อันนั้นเอา
เนี่ย นี่จ้ะ
เนี่ย
มีมีอยู่บ่สาปุ้ยมึงเนาะ
นี่เบิ่งแน่คุณเอาให้พี่น้องเบิ่งเอา อันนี้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่อันนี้โอ้ปวดสามีก่อน
นี่วะ อ๋อมีอยู่มีอยู่ไข่ข้นอยู่โอ้ยเอาให้สาปุ้ยเอาก่อน
เดี๋ยวเด้อ
จำเป็นต้องใส่แป้งเด้อจ้ะพี่น้องถ้าบ่ใส่แป้งก็คือ
บ่ได้จ้ะสับปุ้ยบ่สุกได้บ่ใส่แป้ง
บ่ได้
<laughs> มันกัด
<laughs> เพราะว่ากัดมดกัดขนาดจ้ะ
กัดคันบ่ใส่แป้งอาศัยมันลื่นจ้ะพี่น้องมันลื่นแล้วมันเกาะเฮาบ่ได้
และอีกอย่างก็ ถามว่าให้เพิ่นตายบ่เพิ่นก็บ่ตายเด้อจ้ะพี่น้องก็ยังได้กินคู่ปีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ
ก็บ่เห็นตายได้ล่ะ
ทอดแต่ปีนี้อยากแรกเนาะสะปุ้ย
จ้ะ
สะปุ้ยต้องเอาสวมใส่แล้วตัดเลยเออว่ะ
อะไรอะ เอามาใส่
เออ
อะไรเด้อ
ใส่เลยสวม เดี๋ยวกี่ลังมาบัดเดี๋ยวเด้อ อ๋อนั่นแหละ นั่นแหละอุปกรณ์บ่มีเด้อจ้ะพี่น้องเอาแบบนี้เด้อจ้ะ
โอ้มันบ่ถนัด เออโอ้โห โอ้ดูก่อนค่ะสาลุงดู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 
ว้าว
โอ้ย
จัดการเลยสะปุ้ย
สะบัดก่อนเลยจ้า เนี่ยแบบนี้มันง่ายนะใส่กระสอบ
แม่น
สะบัดแห้งๆมันก็บ่เหี่ยจ้ะ
เพราะว่ามาทำงานนะจ้ะพี่น้องบ่ได้เอาไอ้สวิงมานำเนาะสะปุ้ยเนาะ
บ่มีแนวคิดเลย
แต่อุปกรณ์คือแป้งมีแป้งนี่แหละจ้ะพี่น้องกับกระสอบและกระถา ที่ว่าพกพาได้
ติดรถไว้เนาะ
แมน ใส่บักนุ๊กกันเนี่ย
เดี๋ยว
พูดน่ะนี่จ้ะลังเล็กจ้ะพี่น้อง
พอกันพอกัน
ลังเล็กลังเล็กพูดน่ะ คนกองอีเล่พูด มีไหม
มีไอเด็กพูดน่ะบ่เห็นบ่นี่นี่นี่หมูเอาออกมาเลย
โอ้
ตัวนี้เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ตัวนี้ก็มี เขาต้องเอาออกก่อนมาบัดเสียบบ่
เอาออกก่อนบาบัดเอ้ย มีแต่รังใหญ่บาบัด
มันทวนเก็ตกันจังบ่อย่าเพิ่ง
เอาเอาเอาสับไป เลยไหม
เอาสิยัดใส่เลยเด้อจับจับเด้อ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเอาจับเลยเนี่ย
โอ้ยแป๊บนึง แล้ว
เอาเอาเอา
ใส่แล้ว
สวมเลย แบบ
นะ เออ นะ
เอาเอาแบบทุลักทุเลนก็ได้จ้ะสับปุ้ยเอาเร็ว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 
โอ้ ย
เอาไปดู
ฮะ
เนี่ยใต้ดึงแบบนี้เอาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้เรา เราไม่มีอุปกรณ์
อันนี้
โอ้ย
บุกคน
เอา
เดี๋ยวคนเบิ่งทีเดียวด้วยจ้ะพี่น้อง แต่พูดบอก แล้วคนเบิ่งทีเดียวจ้า
พุ่น เบิ่งหางใหญ่เบิ่งใหญ่พี่น้องจ๋าพุ่นน้ำบาบัดผมหางหางบักใหญ่พุ่น พุ่นซูมก่อน
โอ้สาวลุงเอ้ยพุ่นนะเฮา
เอเล่บอสับปุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
หมานขนาดมือนี่
นี่ซูมเบิ่งหางบักใหญ่ เนี่ย หางนี่ก็ตัดลงมาแล้ว โอ้ยหมดกระตา
ไปไหนเอาตัวทางเลยว่าสาวลุงอะไรบ้าปิดได้นี่
<coughs> โอ้ยตับ เอาใส่เอาใส่สับปุ้ย
เอาเลือกไม่ปิดเลยคุณน่ะคุณน่ะ
ปานมันแต่บ่มีบ่
อืม
เอาเอาโอ้ยหมดกัดหมดกัด
โอ้โหอยู่ข้างบนเนี่ย อืมโอเค
มาเลยมันมันรุดเดียว
เดี๋ยวนะ
ต้องตัดอันบนก่อน
อันนี้บอก
ชั่ว
ตัดเบาๆตัดปุ้ยตัดเบา
ชั่ว
ดูว่า
ชั่ว
หนึ่งสอง
ชั่ว
หนีเลย
เอา กินก็ไม่ได้กินบ่
นี่ก็ไปกินไม่น่าเลย
เอามา เอา
สู้นะเพื่อเมียนะ เออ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 
เอา
หนึ่งสองสาม
เอา
ยายลุงถือใส่คน
เอายัดเลยนะยัดเลย ยัดเลย
เออ
โอ้ย
โอ้โห
บ่มีแป้งบ่สู้แม่นปะ
โบสู้เพราะว่านี่อาศัยท่าเนี่ยพี่น้อง ถ้าโบท่าเรียบร้อยเลยจ้ะเรียบร้อยเลย
แม่น ถ้าป้าแป้งเนี่ยบ่ได้กินเด้อจ้ะพี่น้องมดแดงนี่
โอ้โบสู้เลยสาวปุ้ยโบสู้เลย
เจ็บขนาดนั้นเลย
มันขึ้นเต็มโตมันแล้วปานนี้ เออ
อืม เป็นแผลเป็นมันอ่ะ
เป็นเลย
เอา
อยากไปหายหลายมือเถอะ
เมื่อกี้นี่ลืมไป
เรื่องมาไหน
บ่ได้เอาแป้งใส่ขาใส่แข้งมดแด้ว่าซั่น จ้าหางมดแดงจ้ะพี่น้อง
ผ้ากันวะนี่
นี่ปลาอยู่นี่
ว้าย ผ้าเขาดีสาลูก สาลูกเบิ่งเดี๋ยว ดูฝีมือสาวปุ้ยก่อน
หอมด้วยมานี่เอาขึ้นมาเนาะ
โอ้โห มันเหม็นมากหนึ่งสองสามอุ๊บอัพว้า
พูดน่ะ พูดน่ะ
ว
เอาพี่น้องจ้า
<laughs>
ว่าอยากความมา ต้องให้
เอาเอาสับปุ้ยเอาใส่เลย
โอ้มันอยู่
ใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวดิสิสาวลุง ขอโอกาสสาวปุ้ยเนี่ย มันหันยากมา
ล้น
ใส่เลย
โอ้ มือ
เอาพี่
อืม เอา
โอ้ตัวนี้ไปตามีขนาดสับปุ้ยเอ้ยเนี่ย
เออ
ดึงดึงมาตั้งนี้
เราบุขึ้นมาดอก
ได้แล้วบ่
พร้อม พร้อมวะ
พร้อมเอามา
สปุยบ่ทันพร้อมสปุยบ่ทันพร้อม
<laughs> ปั่นโอบแป้งได้จ้ะพี่น้อง
โอ้โห
ทำบ่เฮ็ดมันนี่ก็เอาบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้มีอุปกรณ์อย่างเนาะสาวปุ้ยเนาะ
หนึ่งสองสาม นี่
มีไหม
แบบนึงนี่ มีแน่นอนจ้ะ
ให้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ฮะ
ให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
ชูกล้องพร้อม
นี่เด้ ดูสิคะคุณน่ะ
ว้า
โอ้ยโอ้ยพอก่อน
ว ได้ไหม เอาทีนี้
โอ้ย พอสะบัดเด้อ
ต้องเอาแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องทำเอาแบบนี้ก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง
จ้า จ้า มาทำงานจ้าพกไม้ยาวๆบ่ได้พี่น้อง สวงสวิงก็ลำบากคุณเนี่ยค่ะ
บนในหัวที่รายการเลยจ้ะ
คุณค่ะ
ป๊าด
เดี๋ยวขอเทสถานหก
ได้หลายขนาดเลย พอดีแต่แกงใส่ผักหวานเฮา ถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะเราบ่มีอุปกรณ์เนาะสาวปุ้ยเนาะอีพอเนาะ
อือหือขอแป้งจังหน่อยก่อนขอแป้งจังหน่อยก่อน
อ่ะสิหลายสิหน่อยมาลุ้นกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ขอแป้งจังหน่อยก่อน
สิหลายบ่หรือสิหน่อย
มาดูกัน
อืมอืม คุณนะ
โอ้มันจะเก่ง
อุ้ยแม่คือจะเป็นจังซั่นน่ะเพราะว่าเฮา
มัน เขาใส่กระสอบไว้ไงเขาไม่ได้มาเทเลย
แม่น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 บ่ได้มาเทเลยโอ้ยคุณนะ
โอ้ยเนาะ
นอนอนอพี่น้องจ๋า
ซาวแป้งก่อนซาวแป้งก่อนให้มันลื่นก่อน
พลาดละ เอาเอาเอาล่นก่อน พี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นบทเรียนแล้วเนาะสาวปุ้ยเนาะข้อบ่มีเวลา เนาะ
คอยมาเลยบ่มีเวลา วัดเนาะเอาตากเนาะตากมันใส่ออก
<coughs> แม่น แม่น
ใส่กระสอบไว้วันนี้มันเปียก
โอ้เสียดายของขนาดเลย พวกข้างล่างกันมาเต็มเลย
ไม่เป็นไรล้างนะ ล้างน้ำกับล้างน้ำกับงามคือเขา
งามคือเก่าเนาะผลก็ได้หลายได้ล่ะ
เอาเอาใส่เนาะ ก็ต้มสุ่มนี่เลยเอาพัสดุ
แม่ คนเห็นปะ หลังจากเอา
เอาใส่นี่ก่อน
แม่ออกแล้ว
อืมบ่เป็นหยังค่ะมา
เอาเอาสูตรใหม่
โอ้
ทำสูตรใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะคนน่ะ มึงแม่มันติดเป็นหลิ่มอยู่
ต้มส้มเนาะ
แต่ว่าแม่นี่สิเอาไปไว้ ใส่อันต้มใส่ปากกาสองถาดเบิ่งเบาต้อมเอ้ยเบิ่งพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนะเห็นปะ จะได้ของขนาดเลย
เป็นยังยังย้ายอยู่ฮะ
แต่ยังก็ได้กินจะหลายอยู่ดอกอันนี้ก็พอดีนี่เอาไปต้ม
ไม่ได้กินละ อืมเอาไปต้ม
ต้มใส่ปลาข้อเลยเนี่ย ใส่คุยเอ้ย เอาไปต้มใส่ปลาข้อเลยอันนี้เห็นปะ
รอบนี้ผิดพลาดเล็กน้อยโอ้จักหน่อย <laughs> ผิดพลาดจัง
<laughs> กัอีหยังก็บ่มีเวลานำเลยเอาเฝ้าเอาแล้วก็เฝ้าเฮ็ดงานเนาะลูกล่วงหลายนำได้เนาะสาวปุ้ยเนาะ
แม่ อืมแม่ผมมีเวลาเลย ฟ้าวนำลวกๆกันหลายหลาย
อันนี้พอดีได้ตำเมี่ยงมันเหลือเลยสาวปุ้ยเอ้ย
เอาตำเมียงตำเมียงเดี๋ยวคอยจะตำเมียงกิน
เนี่ยนะ เห็นปะ
เอาไปตำเมียงเนี่ย
อันนี้อย่าเสียดายเด้อพี่น้องเอ้ยจังไดแม่แม่มันนี่ข่อยก็สิกิน เฮ็ดเจียวก็แซ่บได้เจียวอันใส่หัวคาเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้ะ ตำบักเดือนะมาตำตะไคร้ใส่นี่
เนี่ยเห็นปะแม่กายใส่ในถาดแล้วมาเบิ่งเนาะปะนี่
นี่อันนี้ก็
คุณน่ะเห็นแล้ว
แม่อันนี้ทั้งหมดหันสี่พันเลยค่ะ
อ่ะสาปุ้ย เนี่ย เออได้ลายอยู่เด้นี่ได้โลโลขวยเนาะสาปุ้ยเนาะนี่ตัวนี้
เอาจะตึกค่ะ
ภายในสี่พันนะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ทั่วมา
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศที่ต่างเข้ามารับชมคลิปของเราทั้งสองคนวันนี้บ่าวต้องกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สองเอา
ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะบาต้อมเนาะ
จ้า
หมานอยู่ ทำงานก็ได้ได้ของอยู่ของกินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
จ้า
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงนะจ้าจ้านะจ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า